ไปไหนมานะ
ไปพูดจอดจือนี
ไปตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ไปทำอะไรบ้าง
ตอนแรกตอนเช้าไปว่ายน้ำ
ไปไหนอีก หึ
อืมจะไปหาแม่
เอาคุยกันก่อน อ้าว คุยกันกับน้าก่อนนะคิดถึงนะเนี่ย ฮะทำไมไม่คุยกับน้านั่งงอนนะ ไปไหนมาอีกมานี่กอดก่อนมา ไม่ให้ดูไดโนเสาร์นะ ไปไหนอีก
แล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำที่บ้าน
อาบน้ำที่ไหน บ้านไหน
บ้านเรา
ตอนนี้เหรอ แล้วทำไมต่อ
แล้วก็ใส่ชุดแล้วก็นอนเลย
อ๋อ ไม่ใช่มาหาพี่รัฐก่อนเหรอ
มาหาพี่รัฐก่อน
แล้วทำไมมาหาพี่รัฐอ่ะ
หลับพี่รัฐ
อ้าวแล้วตอนที่น้าอยู่ห้องคนเดียวเขาไม่มาหาน้าบ้าง
ก็หนูไปเที่ยวอยู่
มากอดกันก่อน
น้ำหอมชอบเที่ยวเหรอ บอกว่าอะไรเมื่อกี้
ข้าวหอมชอบเที่ยว
ใช่มันบอกอะไรนะ
ข้าวหอมไม่รักน้าหรอ มาขึ้นมา ขยับขึ้นมา
แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนเนี่ยกับแม่
ขยับมาใกล้นะ มากอดกัน
แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนกับแม่
ก็ได้นอนอยู่แล้วแหละแม่เขาอาบน้ำอยู่
อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำบอมก็หอม
ไม่จริงเขาอาบน้ำอยู่
ไม่ ไม่ก็อาบน้ำแล้ว
ยังไม่อาบ
อาบแล้ว
อาบอะไรเมื่อกี้เขายังบอกว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนอยู่เลย
โกหก
เธอใส่ชุดอะไร
ที่มึง
แต่อย่าแกล้ง
ที่
ข้าวหอมมานอนกอดกันก่อนข้าวหอมมาชอบทิ้งนะตลอดเลยอ่ะ
โอ้
อุ้ย เจ็บไหมอ่ะ มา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 โอ้นาราขอโทษขอโทษขอโทษมา ก็บีบีจะลงแล้วนะก็เลยปล่อยเลยไงมานี่มาโอ้มามามา เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดู ของเล่นที่น้าซื้อให้ เจ็บไหมมานะกอดโอ้ยหัวโนเหรอลูกวะโอ้ย เอาเงียบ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 ตีลังกาเลยเหรอกี่ตลบ คุบกบได้กี่ตัว วันเกิดเราอะไร
ไก่ในเนื้อแล้ว
Happy birthday to you อ่ะอ่ะสวัสดีเพื่อนๆก่อนเดี๋ยววันนี้ตีลังกาสนุกไหม
เจ็บ
เจ็บแค่ไหนเต็มสิบ
เจ็บมาก
ไม่นะเป่าให้เจ็บตรงไหน มามามา โอ้ น่าสงสาร